ไทยไทยหล่อหมูมาจัก
ให้รอมูเด้อ
เออ
จัดแล้วครับกูโก้ครับจัดเอาจัดใหญ่เลยครับตัวนี้ ดูปลาอะไร
โอ้ย อย่าไทยโดดเด้อเด้อ
อ๋อแล้วครับ
ปลา
คันโกงคันโกงอย่ามาใกล้เลยมันติดติดอันนี้ติดไฟ มาแล้วมาแล้วปลากินแล้วครับ โอ้เร็วเล่นนานๆเล่นนานๆ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เลย อืม ห่างๆเฟียเนี่ยมันอยู่ใกล้เฟียเลย
สารสวิงมันสาร หมุนขึ้นหมุนขึ้นน้ำก็หมดแห้งแล้ว
รอก่อนรอก่อนนะมันขึ้นก่อน โอ้ยผ่อนให้มันแน่ผ่อนให้มันแน่ มันยังไม่ขึ้นเลยเนาะปลายังไม่ขึ้นเลย ปลายังไม่ขึ้นพ้นน้ำเลย
โอ้ยของยางเหรอ
ของงาใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
อวยลุก ตักอวยลุก
อืมอู้ นานนานนาน ขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับ ของงาครับ ลุ้นครับลุ้นกันครับ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับ เอาโอ้ยเต็มเลยครับ
วิ่งมาได้
สวิงหักแน่หรือเปล่าไม่
สองโลสามโลขอบคุณหลายๆครับ
มาแล้วครับโอ้ย
ใหญ่กว่าหมูแล้ว
โอ้โอ้โอ้มาข้างบนมาข้างบนยกเห็นเบื้องนี้จะจะเฝ้า
เอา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 
ยกสูงยกสูง โอ้ย
เอาไทยไปล่อหมูนั่นมา
ยกสูงสูงยกสูง อ้าวเยี่ยมเยี่ยมแก้วแก้ว